สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ร้านต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดู บอนสีกันค่ะ ท่านผู้ชม นี่ชื่อเขานะคะ สวยงามค่ะต้นนี้สวยมากๆเลย
อันนี้ใบมันจะมาชนกันจ้ะ อันนี้จะมีใบใบ
สวยมากค่ะท่านผู้ชม
ภูใหญ่อันนี้สีสีมหาโพธิ์
นี่พี่แพ้ต้นนี้เท่าไหร่เนี่ย
แต่ว่าต้นนี้ จ้ะ ต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์จ้ะ
อ๋อ ต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์เขาไม่ขายนะคะ ท่านผู้ชม นี่ท่านมาดูได้เลยค่ะ อยู่ที่ตลาดหนองค้านะคะ ท่านผู้ชม แวะมาดูได้ค่ะ อันนี้ฮกหลง อันนี้ก็อย่างงามนะคะ ต้นนี้ นี่ฮกหลงอย่างงามค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเป็นเอ่อ ไม้ป่า อันนี้ไม้ป่าก้านดำเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นไม้ป่าก้านดำค่ะท่านผู้ชม ดูฮกหลงต้นนี้ ฮกหลงต้นนี้ก็สวยค่ะ อันนี้มาดูไม้ป่าก้านดำอันนี้ยิ่งสวยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ไม้ป่าก้านดำสวยยิ่งสวยเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ สวยเลยค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆเลย เป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็นเสือพานนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเสือพาน อันนี้แปดร้อยเก้าสิบนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย สวยเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆเนี่ย
เจ้าเขาก็จะบอกว่า เขาขายแต่ว่าเขา
เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะอันนี้ อันนี้สวยค่ะท่านผู้ชม เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะต้นนี้สวย
เจ้าเดียว
เจ้าเดียวกันค่ะพี่
กับกับต้นเหรอ
ใช่ค่ะแต่เขารับประกันความแดงหมดเลย
ไอ้นี่มันจะแดงไหม
ไปไปดูข้างในกันค่ะท่านผู้ชม
ฮะ
แดง
ไปดูข้างในกันนะคะท่านผู้ชม
พี่รอลุ้นไปที่สาม
นี่มาดูชายชนนะคะ ต้นนี้นี่อยู่ที่ สามพันนะคะท่านผู้ชมชายชน ค่ะนี่ต้นเล็กๆเนี่ยนะคะใครอยากได้นะคะมาเลยค่ะที่ตลาดหนองค้าอันนี้ชายชนนะคะอันนี้สองพันหมดเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะอันนี้สองพันหมดเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ต้นละสองพันค่ะท่านผู้ชม เนี่ยอยากได้มาเลยนะคะชายชน อยู่ที่ตลาดเนาะอยู่ที่ตรงหนองค้านะคะหน้าวัดนะคะ ท่านผู้ชม นี่สวยๆเลยค่ะ นี่ตะมุตะมิเลยกำลังน่ารักเลยท่านผู้ชมดู สีเขากำลังจะขึ้นเลย นี่นี่สีเขากำลังจะขึ้นค่ะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมสวยค่ะ อันนี้สองพันนะคะท่านผู้ชม นี่สวยนี้ดูของท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกอะไร
ทำไมอ่ะ ฮะ
สีสีราชนะคะอันนี้
นี่นี่
ดูท่านผู้ชม
จ้ะ ใบที่สามมาออกแล้ว
ดูสวย
อ่าอันนี้หนูวางป้ายผิดหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าใครเอามา เป็นหนุมานพี่
อ๋อเหรอ
จ้ะ
อันนี้เขาชื่อหนุมานนะคะท่านผู้ชม
ไอ้นี่
นี่สวย
ไอ้นี่อะไรนะ
อ่าไฟชนจ้ะ
สวยมากๆเลย
น่ะ
เนี่ยใบใบเขาแดงแล้วใบที่สาม ใบที่สามนี่แดงแน่นอน
อืมสวยมาก อืม แต่ละต้น
บางต้นอย่างเนี้ยเขาก็จะแดงตั้งแต่ใบแรกแต่ ต้นไหนที่ยังไม่แดงเนี่ย
อันนี้ชาย อันนี้ชายชนนะคะเนี่ยใบของเขา
ใบที่สองใบที่สามก็จะเริ่มแดง
มีสีของเขากำลังจะออกนะคะ ท่านผู้ชม นี่สวยมากๆเลย ชายชนสวยเลย
ไอ้นี้ไอ้นี้สองพันเท่าไหร่นะ
อันนี้สองพันห้า
อืม
นี่ชายชนนะคะท่านผู้ชม
ไอ้นี้เนี่ยมันแดงเดียวนะ
เนี่ยไอ้ไซส์เนี่ยหนูขายไปแล้วสอง
นี่สองพันห้า
อืม
กระถาง
อันนี้สอง
เนี่ย
พันห้าขายไปแล้ว
พันห้านะคะท่านผู้ชมเนี่ยชายชน สองพันห้าทุกต้นค่ะนี้
ไซส์นี้แหละรุ่นเดียวกันเลย
แดงแป๊ดเลยสองพันห้าสนใจแวะมานะคะ อยู่ที่ตลาดหนองค้า นะ ตลาดต้นไม้หนองค้าค่ะท่านผู้ชมนี่ ตะมุตะมิเลยกำลังน่ารักเลยนี่ สีออกเลย นี่แดงแป๊ดเลยค่ะท่านผู้ชม ชายชน อย่างงามนะคะ วันนี้ ล็อตใหม่รีบๆนะใครจะเอาอ่ะรีบๆนะคะ รีบๆมาเลย แวะมาเลย นี่ก็ชายชนเหมือนกันนะคะ แต่เขายังไม่ได้เขายังไม่ได้ผสมสี นี่สวยเลยค่ะท่านผู้ชม มีแต่สวยๆนะคะนี่ สวยจริงๆ
ลูกค้าต้นไม้
ท่านผู้ชม นี่ นางไหมแม่พันธุ์เขาอย่างสวยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ต้นเบ้อเร่อเลยนะคะท่านผู้ชม แม่พันธุ์เขาค่ะท่านผู้ชมค่ะ นางไหม อืม นี่น่าจะเป็นนกกระทานะคะท่านผู้ชม นี่สวยๆเลยค่ะเนี่ย สวยๆเลย งามๆทั้งนั้นเลย นี่เขาเรียกหนุมานอะไรเนี่ยหนุมานอะไรเนี่ย เนี่ยดูดิสวยจังเลยค่ะท่านผู้ชม สวยมาก อันนี้ชื่อหนุมานอมพระพลานะคะ อันนี้ สวยจังเลยหนุมานอมพระพลานะคะ อันนี้สวยค่ะท่านผู้ชม สวยจริงๆท่านผู้ชม อันนี้แม่แม่พันธุ์กวนอิมนะคะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์ของกวนอิม ต้นนี้สวยมากค่ะท่านผู้ชม สวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่แม่พันธุ์ของเขานะคะ อันนี้ อืม สวยจริงๆ พี่แพรอันนี้อะไรนะ
นกฮูกค่ะ
นกคุ้ม โอ้ สวยมากเลยต้นนี้ ไม่อีกเหรอไม่เอาออกอีกเหรอ
หนูกำลังเพาะอยู่นี่ค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันขาดเลยเนี่ย
อ๋อ
ขาดนี้ใช่หมดเลย
นกคุ้มเหรอ
ใช่ค่ะ เนี่ยเขาลายเหมือนเหมือนนกฮูก
อืม
สวยอยู่
สวยมากค่ะท่านผู้ชมต้นเบ้อเร่อเลยค่ะ
อันนี้แม่พันธุ์เขา
อันนี้ต้นแม่พันธุ์เขานะคะ ท่านผู้ชมดูดิต้นเบ้อเร่อเลย พอเขาโตมาเต็มที่เขาจะสวยประมาณนี้ค่ะ ท่านผู้ชมดูดิ เต็มเลย นกคุ้มนะคะท่านผู้ชม
ไอ้ไอ้
ดูสวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ อันนี้แม่พันธุ์ของหงเหินนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้สวยมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมมาดูดิ โอ้ย ใบเขาจะใหญ่มาก ท่านผู้ชมดู ใบเขาเท่าเกือบกับฝ่ามือเราเลยค่ะ อันนี้หงเหิน สวยมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูดิ อันนี้แม่พันธุ์เขานะคะ อันนี้เขาไม่ขาย เขาเอาไว้เพาะพันธุ์ขายสวยมากๆค่ะ ท่านผู้ชม ดู สวยจริงๆ หงเหินนะคะ นี่ชื่อเขา สวยมากๆค่ะ ท่านผู้ชมดูดิ เป็นสีม่วงเลย สวยจังเลยอ่ะ นี่ อันนี้เป็นหูกระจงแคะนะคะ ท่านผู้ชม ดูดิ เป็นหูกระจงแคะไม้แคะนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมสวยมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมดูดิ นี่ สวยจริงเลย ไม่โกหกเลย ท่านผู้ชม อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะคะ ทับทิงทับไอ้ต้นพลับพลึงด่างนะคะ ท่านผู้ชมดูดิ อะไรจะสวยเบอร์นี้นะคะ เนี่ย นี่ท่านผู้ชมสวยมากๆเลยค่ะนี่ พลับพลึงด่างนะคะ ท่านผู้ชม ดูดิ สวยมากๆเลย สวยไม่มีที่ติเลย นี่ดูดิ พลับพลึงด่างสวยมากต้นนี้ค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ต้นนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่แพร
ยังไม่ได้มีราคาเลยพี่
เหรอ นี่ อ๋อ อันนี้เจ้าของเขาบอกว่ายังยังไม่มีราคานะ เอาไว้โชว์นะคะ ท่านผู้ชมอันนี้
เขาบอกว่ามันเป็นสิริมงคลกับร้าน
อืม สวยมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม อันอันไอ้ข้างๆนี้ล่ะพี่แพรอันนี้ล่ะ
อันนี้หงสุวรรณค่ะ
โอ้ อันนี้หงสุวรรณค่ะ ท่านผู้ชม สวยเนาะ โอ้ สวยจังเลยค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้หงสุวรรณ อันนู้นหงเหินนะคะ ท่านผู้ชมดูดิ สวยมากเลย ดูไม่สวยไม่มีที่ติเลยอันนี้ สวยจริงๆ ดูสวยมาก ท่านผู้ชมเนี่ยหงสุวรรณ ต้นนี้ก็ยิ่งสวยค่ะ ท่านผู้ชมดูดิ ต้นนี้ยิ่งสวยเลย หงสุวรรณ นี่ ต้นนี้ก็ยิ่งสวยค่ะ นี่ อันนี้ต้นใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม นี่ สวยเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ หงสุวรรณ ต้นนี้พี่แพรพี่แพรขายเท่าไหร่สวยจัง เนี่ยหงสุ
หงสุวรรณใช่ไหมหนูขายสองพันสามร้อย
อืม นี่สองพันสามร้อยนะคะ ท่านผู้ชม ไม้ที่เขาเล่นกันอยู่ตอนนี้นะคะ ท่านผู้ชมขาดูดิ สวยมากๆเลย อืม ค่ะ หลังจากที่เราไปดูบอนสีกันมาแล้วนะคะ ก็ได้มาหนึ่งต้นค่ะ ท่านผู้ชม เราได้มาหนึ่งต้นแล้วนะคะ ชายชนนะคะ ท่านผู้ชม แม่ค้าเขาบอกว่าอีกประมาณสิบกว่าวันสีเขาจะขึ้นนะคะ เนี่ย สีมันเขาเริ่มจะเห็นแล้วค่ะ ท่านผู้ชม ก็ต้นนี้ สองพัน นะคะแม่ค้าเขาขายให้ สองพัน เราจะเอามาเลี้ยงไว้ ไว้โชว์เฉยๆนะคะ เอามาเลี้ยงปลูกไว้ดูสวยงามนะคะ ต้นนี้สวยมากๆค่ะท่านผู้ชมคะ ก็คนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขยันเที่ยวชาแนลเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ